นี่คือ เศร้าทองครับ มาแล้วครับมาแล้ว เขาไงลูกเขาไงเขาไง สอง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 
มา
แต่คอไม่ล็อกเท่าไหร่นะ
โอ้งัวมันแทงดัง ดึงยามใดเลือดออก
มัน
ลง มาลงมา ระวังพี่โจอย่าไปใกล้ตัวเองก่อนนะ
เดินหน้าลูกเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
ดังสองดัง ลองมือพี่
เขาซ่องตรวจท้องครับ เป็นตัวตรวจท้อง ไปลูกไปย่างย่างลูกย่างเร็วเร็วเร็ว เอาละครับเข้าแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอา ระวังท้ายด้วยระวังท้ายด้วย ไปแล้วครับไปแล้วนำไปแล้วครับ เรียบร้อย
ว่าแล้วนะ โหดแท้หัวนะ
โอ้รุนแรงรุนแรง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา68 บาท
ยาวเกินแล้วตัวสั้น
ยา ของคุณพ่อคุณแม่มันเข้ากองแล้วจำเป็นต้องได้หิด
ฟรีเลย
แต่ว่าทำไม่ทำเป็นเรื่องของคุณแม่ผมมีหน้าที่แนะนำ
โอ้ยยันดีไป
ยังไงพี่บัสลุยเลย
รุนแรงรุนแรง
เอาเครื่องดำลงเลยก็ได้ ยัง
ผ่านบ่ได้
60 กว่ามือก่อน
68 วันคุณแม่บอก
ประมาณ3 รอบเนี่ยเนาะ
จำเป็น เฮ้ย คนละ2 บาทค่าดู
<laughs> เก็บบัตรค่าดูครับเก็บบัตรค่าดู นี่คือการตรวจท้องครับ
มีไหม
ลุ้นครับ อายุขั้นสำนีสามารถบอกเพศได้บ่ครับนี่
โอ้ยบอกเก่งไปนั่นครับ
โอ้
บอกเป็นหมอเทวดา เอาแค่มันท่องกับบ่ท่องกับพ่อหรอก
เดี๋ยวอีก8 เดือนเดี๋ยวจะบอกได้หมดสี
เอาถ้วยมาเนี่ยดู ใส่ก้อยไหม
เฮ้ย2 บาท หนีเลยไง เนี่ยคนสวยเขาไม่ยอมจ่ายตังค์เขาหนี
ตรวจท้องครับผม เพื่อความมั่นใจครับ
สวยบอกไม่ดูแล้ว
ว่าจะติดหรือไม่ติด
เอาเก่งครับคุณพ่อจับไว้ก่อนครับเดี๋ยวให้คุณหมอเขาจัดการให้โอ้ คือบลเพลิน ตอนนี้ได้ยูทูบเบอร์ ชื่อดังจากเมืองจังหัน เอาใหม่เด้อมือแรง ไม่
โอ้ยใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ครับเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน
บอกผมมันบ่
<laughs>
เดี๋ยวดู
โอ้แบบนี้บ่ไหวเลยแห้งโพด
นะครับ ลุ้นครับลุ้น
บ่ต้องรุ่นครับ เรียบร้อย
ว่าไงครับคุณหมอ
ท้องครับ มือแรงแหละไปเอาเต้นอบตมาเด้อ
แต่ลักษณะภายนอกเพิ่งท้องมันกับตึงขึ้นอยู่เนี่ยเนาะ
แต่คุณแม่ต่อไปเข้าคอกระวังนะคะ เมื่อกี้นี่แล่นใส่คุณแม่แล้ว
ปกติแล้วบ่เป็นจังซี่เด้
ตื่นแขก
การตรวจท้องด้วย
ป้องกันตัว
เตือนแขกว่าปกติแล้วถ้าแม่นนั่นแล้วสิบ่เป็นจังซี่
เครื่องตรวจท้องครับ
เอามันจะตื่นแขกจังไหนซุ่มข่อยเป็นคนอีสาน
<laughs> ตื่นผู้มาเยือน
เออคือยูทูบเบอร์ว่าคือ
เออ เป็นย่านตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่ช่วงหมอมา
คุณแม่ผสมอะไรไว้คะ
แต่ช่วงนนไปขอแขก
เป็นไงครับ
ท้องครับ
ท้อง
เรียบร้อยยูทูบเบอร์เลยให้คุณแม่ดูเลย
แล้วครับผม
แจ๋ว
นะครับนี่ครับดึงหน้าจอ โอ้นี่ผมก็เบิ่งว่าเป็นนะครับลักษณะ อ๋อตัวก้อนขาวๆนี่ติ อ๋อ นี่คือท้องครับผม
เอาออกครับไม่ต้องทำครับครอบใส่
ท้องได้ 2 เดือน
เดี๋ยวไปเอาไปค่าเข้าซอง
ท้องได้2 เดือนแล้วครับผมครับดีใจด้วยครับ
ก็
ครับ
เคสตรวจท้องนี่ก็
2 เดือนครับงัวเยลานครับผมครับ
เคสตรวจท้องไม่คิดนะครับคิดค่าหมอตกใจครับ
ตรวจท้องแล้วครับผม <laughs> ต่อไปก็เอาเข้าซองเอาเข้าคอกครับ
ไปไกลแล้วปะ
ตัวนี้ทำเล็บนะครับผม
เอาซ่าเขาไป
ครับอันนี้คือบามันเลือดร้อยครับ
นะครับระวังนะครับ
บามันเลือดร้อยครับเป็นเมลูออนครับ
บ่
อันนี้เป็นส่วนสูงครับ จะทำเล็บให้สวยครับ เพื่อที่จะได้ผสมต่อไป ไปลูกไปเร็ว อันนี้เป็นมามั่นเลือดร้อยนะครับผม มาแล้วครับ ไปแล้ว นี่จะทำเล็บ
มีจันน้ำงัวไปหรอ
นะครับ เข้าไปแล้วครับ เรียบร้อยครับผม
บอกว่าอันเจ้าเรียนเจ้าเรียน เจ้าไหนเรียน
โอ้ เข้าง่ายไปตัวนี้ เข้าง่าย ใช้เครื่องอุ้มครับ อุ้มขึ้นแล้วครับ ติดแล้วครับ ติดแล้ว แต่งกลีบครับ แต่งกลีบ เดี๋ยวผลจวดจวดจวดเลย
มันว่าเยอะเฮาเฮาเฮาเขาออกมา
เห็นปะ ตัดเล็บปะ
ถ้าเป็น
สวยครับสวย
เอา
โอ้โหเรียบร้อยครับสวยครับสวยงาม ว้าววันนี้น้อยเนี่ยงามครับวันนี้ ข้าวเดียวครับแล้วเสร็จเป็นหนึ่งขาครับ
ยาก
เรียบร้อย อย่างนี้แต่งขาหน้านะครับผม แต่งได้สวยงามมากครับ นี่คือ งัวแม่ลูกแรกครับ ครับลูกต่อไป งัวจะตัวใหญ่กว่านี้ครับผมครับคันเฮาจงไว้ที่ เป็นอุปสรรคต่อการเดินครับ เพราะน้ำหนักหลาย กีบจะแวะออกเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับจะได้กีบบ่งามครับตอนนี้คุณหมอเพิ่นมาแต่งกีบให้ สวยงามนะครับผมสวยงามมากครับ ใช้เวลาแต่งกีบกับบ่โดนครับพี่น้องครับใช้ความฝีมือ ครับ จะเสร็จแล้วครับผมขาหน้า ก็จะเสร็จแล้ว เรียบร้อยครับเรียบร้อย สวยงามครับสวยงาม เสร็จสิ้นการ แต่งกีบครับ บามันเลือดลอยครับตัวนี้ ครับ แม่ลูกแรกครับ ลูกเพิ่งได้เดือนกว่าๆ ถอยลูกถอย เขาคอกแล้ววันนี้ให้ลูกกินนมวันนี้ ไปเข้าคอกให้เจ้าคอกว่าพุ่น อะไรครับไปแล้ว
ระวังนะพ่อระวังนะครับ
ลูกมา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  โอ้เดี๋ยวรองเท้าสวยย่างงามเลย ยางโก้ครับยางโก้ ไปพุ่นไปหาลูกในคอกพุ่นลูกอยากนมเหรอ ไป บ่อมันเลือดลอยครับผม ลูกแรกครับผมสวยงามเสน่ห์ลูกต่อไปที่ซ้ำใดครับ ไปลูกไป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  ไป ไปไป
หาลูกนะ ไปอย่ามันเจ็บนะ
วันนี้มาตีเบอร์ครับผม ตีเบอร์ แล้วก็ทำเล็บครับ คอก นี่คอกของนาชัดครับพี่น้องครับผม ครับลูกออกนี่เดี๋ยวจักเดือนหรือ2 เดือนกว่านี่เนาะ
ที่เข้า2 เดือน
ครับย่าง2 เดือนครับแบบนี้ครับลูกสาวครับเป็นลูกของ KF68 สวยงามครับเป็นหลังแดงครับพี่น้องโอ้สุดยอดเลยสวยๆโดนๆมาเบิ้งทีหนึ่งนี่แปลกหูแปลกตาเลยพี่น้องครับผมนี่ครับอันนี้แม่เพิ่นก็เป็นเลือดใน F1 แหละพี่น้องครับผมวันนี้จะมาตีเบอร์ ครับรออีกจักหน่อยก็มาเตรียมเป็น ทำเขาแล้วก็ตีเบอร์ของตัวลูกเพิ่นครับเป็น F2 นะพี่น้อง นี่ครับเอาเดี๋ยวขึ้นหมอเพิ่นกำลัง
เอาเข้าในใส่
ใหญ่ อุปกรณ์ลงมาครับผม
เอาเข้าในก็ได้
ไม่ตัวนี้คาบไว้ชัดนี่ไม่ตัวคำอยู่นี่คาบไว้นี่
ฟาร์ม
เวียง
นี่มาฟาร์มของนาชัดครับผมครับ
ไปทาง
อยู่ที่โคกหนองนาครับบรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องครับผมพูน ตรงไหนตรงหน้าครับบรรยากาศตรงไหนตรงหน้า ยำบแรงกำลังสีคำ ครับวันนี้กำลังจะเอาเขาซ่องครับพี่น้องครับผม เพราะว่าตัวใดเหรอคือกันเลย ครับเดิมแล้วครับเดิมแล้วก็คนสวยกำลังมา คนสวยกำลังมาครับ <coughs> ลูกเดินลูกเดินลูก ตะเวนจะตกดินแล้วเร็วๆ ครับใกล้เข้าไปเรื่อยใกล้ใกล้เรื่อยใกล้เข้าเรื่อยใกล้ไปเรื่อย โอ้ตัวใหญ่มาออกมาขวางออกนอกขวางตัวใหญ่ดี ไปเข้าแล้วเข้าแล้ว เรียบร้อย ลูกมา โอ้ลูกกำลังตะสั่งครับพี่น้องครับผม นี่ครับ ลูกสาวครับของคุณพ่อ KF68 ตัวงามครับแดงยังคืงเลยครับพี่น้องครับแดงไม่มีหมังตีเลยนี่ สวยงามครับสวยงามวันนี้ <coughs> 2 เดือนกว่าครับ วันนี้จะมาแต่งเล็บให้แม่เพิ่นแล้วก็ตีเบอร์แม่เพิ่นเป็น F1 ครับผมแต่ว่าโตเพิ่นนี่เป็น F2 นี่แหละครับผม อายุครบ6 เดือนก็มา ทำเขาตีเบอร์ได้แล้ว ครับ ตัวนี้เดี๋ยวจักเดือนจักปีหรือ
เดือนละ
10เท่าไรทางนั้น
อะไรวะ 15 เดือนอะไรมันเบิ่งอยู่
โอ้ไกลแล้วครับนี่ออกลูกกระทบครับ ตัวนี้ F1 เลือด F1 ครับ กำลังเห่าครับ เป็นสาว วัวสาวครับ อีกเจ้าหน้ากับผสมแล้วครับผม วันนี้มา แต่งกีบครับแต่งกีบของแม่เพิ่นครับ แต่งกีบแม่เพิ่นว่าสิตีเบอร์พร้อมวันนี้ สวยงามครับสวยงาม เพราะว่าข้อของนายชัดครับ อันนี้ บ่ท่านมีเลือดลอยจากตัวครับผมแต่ว่าเลือดสูงอยู่ท่านมีเลือดลอยจากตัว ครับวันนี้จะมา แต่งกีบแบบตีเบอร์อัปเกรดขึ้นมาครับ ครับเพราะว่ายังเพิ่นเนี่ยเป็นเลือด F1 แล้ว
เหล็กพร้อม
เผาเหล็กครับผมเผาเหล็กผมที่จะตีเบอร์ครับ
ที่
ตีเบอร์
โจไป นะไปดู
เอาอะไรก่อนครับเทก่อนบอก
เทก่อน
โอ้เหนียวจะเปียก ฮอนวะ มาถึงเล็กเล็กรถนะฮอน
เอาเลยครับผม นี่ตัวเคครับ เคี่ยงนิดนึง
สวยงาม
โอ้สวยครับสวยสวย ต่อไปเป็นตัวไอครับ อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้น K I แล้วก็ F โอ้สวยครับสวย
25นะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ร้อนโพด วีก่อนวีเรียนนั่นแหละ
เดี๋ยวถึงในแข้ง
ลองใส่หนังเดี๋ยวของมึงก่อน
โอ้
พออยู่แล้ว
มันร้อนบ่วะดิ
อันนี้ก็คิ้วกรุบเลย
บ่ได้นอนแล้วบ่ได้ปวด ฮ้อนนี่
แล้วก็ตามด้วยหมายเลขครับ คุณหมอกำลังจะเล็งตำแหน่งครับผม
เอาไว้
บ่ได้
ต้องมา
เอา
ถกขาเร็ว
เอาเชือกเหลืองมาดึงขาไว้
นิดเดียวครับอีกนิดเดียว ใกล้เสร็จแล้วครับ
ดึง น้อยๆเดียว
จะได้เลขสวย
โอ้ย
โอ้เล็กมันขด บ่ได้
พันเลยพี่โจ
สุดแล้ว บ่ได้บ่ได้
เอาพันมัน
โอ้สวยสวยเลขสวยเลขสวยอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นให้เลขสวยลูก โอ้
พี่ไปดึงหางไว้ทางนู้น เป็นพอได้ส่งสดนะ มันบ่งามได้ดิ
มาจะถ่ายรูปสวยๆโอ้โหอย่างนี้สุดยอดเลย
เอาได้อยู่
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับได้
เดี๋ยวเลขสองหน่อยดิ
สวยครับคมกริบเลย
ดึงหางไปเลยพี่
ดึงไปสุดเลย
ดึงไปสุดเลย
เอาข้ามเหล็กมาพี่ปั๊ด
แปรงอยู่กับพี่แบ๊
เฮ้เอาแป้งมา
ดึงไปอีกแล้วเพราะว่าเลขสองหมอตีไม่ได้
อีกอีกอีก อีกอีกอีก
พอ เอาละ
<coughs> เหล็กคัดนะ
เลขสองครับ
มันล่มมันก็สิยากจริง
ยัง แดงอยู่ยังร้อนเลยครับอาจารย์ ไม่ดิ้นไม่ดิ้นไม่ดิ้นได้เลยได้เลยโอเค
โอเค
ได้เลย
ได้อยู่มั้ง
โอ้นิดเดียว
เดี๋ยวหัวนิดนึง
ดึงไปอีกได้ไหมพี่ปั๊บ เอาปล่อยมาหน่อยนึงพี่ปั๊บโอเคพอ สวยสวยดูตัวนี้
โอเคสวยโอเค เรียกเบอร์เดียว
ผมแล้วครับโอเคครับ มือน้ำมัน ไม่ใช่
ครับอันนี้คือเป็น F ครับ F1
โอเค เยี่ยมข้างหน้าเยี่ยมแล้ว
ระบุพันธุกรรมครับอันนี้คือ F1 นะครับผม
พอได้ถ่ายรูปไป ไปพอพี่น้ำมันเลยด่วนเลย
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
มือน้ำมือน้ำพี่เลี้ยง
มือน้ำมือน้ำ
ต่อไปก็เป็นการ ใส่น้ำยา
ยาบำรุงเอ็นเซด
คือเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ครับผมตีเบอร์ ทำเล็บแต่งกลีบ
ถ้าเอาล้มมันแห้งสิเครียดไง
ใช่ครับ
ตัว กิฟฟาร์มเนี่ย เฉียดขึ้นหน่อยนึงเพราะว่า คือดิน
นี่ก็สวยแล้วสุดยอดแล้ว
ใส่เวลาพี่ ตีนอนที่ย่างอยู่นี่แต่ว่ามันตัวใหญ่ เด็กน้อยล่าน้อยอย่างนั้นนะ
จะตดดิ โอเคยัง ปล่อยนะ
ผมเสร็จเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวฉีดยาแป๊บนึง
TIF 25
อย่าถีบนะลูกอย่าถีบนะ
เดี๋ยวเราให้บองใส่ยาก่อนโอ้ย
ครับนี่ต่อด้วย ยาบำรุงครับบำรุงหลังคลอด แล้วก็ถ่ายพยาธิ เตรียมพร้อมที่จะ ทำท้องต่อไปครับเพราะว่าเพิ่นจะเป็นสัตว์แล้วครับผม ลูกได้2 เดือนกว่าแล้วจะเป็นสัตว์แล้ว ผมที่จะผสมแล้ว
มวยดีเลยเว้ย
แข็งแรงดีแข็งแรงดี
คือวัวตัวนี้เขา เคยใส่ห่วงมานะที่จมูกเขาก็เลยเนี่ย
ย่าน
ย่านครับ
โอ้ย
รู้ปัญหาแล้วผมรู้ปัญหาแล้วจำได้แล้ว แล้วห่วงก็ไม่ได้ถอดขูดออกเลยนะเอาเครื่องเจียเจียวออกนะ
ไม่ยาก
ถอดไปได้เจ้าของเขาบอกว่า จมูก
มันฉี่ว่าจักเว้ย
เบาลูกเบาเบาเบา